มึงคิดว่ากูจะหายแต่กูยังไปเหมือนกับฟีนิกซ์ต่อให้ว่าอันตรายกูพร้อมพีกายลงกับขี้ดินไม่มีอะไรจะเสีย
เอโยก็กราบสวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบป้ายเหลืองทุกๆคนเลยนะครับผมและวันนี้ก็อยู่กับผมแอดซีวันนี้เราจะมาสุ่มตัวกันนะทุกคนตามล่าบอสแต่ก่อนอื่นเราต้องมาเคลียร์ quest กันก่อนนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เคลียร์ quest เลยครับทุกคนตั้งแต่เกมอัพ patch มาเพราะว่ามันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะวันจันทร์ผมก็ลืมเข้ามาเล่นอีก เพราะว่ามันเคลียร์ไม่ได้จริงๆทุกคนเดี๋ยวเลเวลมันพุ่งกระฉูดเลยนะผมมานั่งคำนวณดูแลไอ้เนี่ยไอ้ด่านเนี่ยเนี่ย stage พิเศษครบรอบเนี่ยมันปกติมันจะอยู่ที่ประมาณน่าจะห้าหมื่นมั้งทุกคน อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าถ้าเป็นวันที่มันมีคูณสองมันแสนกว่าเลยผมก็เลยไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว ก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันดีนะน่าจะประมาณวันพุธละ ที่ผมมา สุ่มเนี่ยก็ขอเคลียร์ quest สักแป๊บหนึ่งก็ให้ทุกคนดูนะผมก็จะเคลียร์แบบประหยัดพลังงานประหยัดทรัพยากรที่สุดนะก็อัพไปก่อน สองพัน นะก็สุ่มมาจากค่าย F นะพวกเนี้ยเพื่อที่เราจะประหยัดโกเพราะว่าเรายังมีแผนที่จะทำเมกุมินเก้าดาว max อยู่นะทุกคนอย่าลืมนะก็ถ้าคนติดตามครบสักหนึ่งร้อยเนี่ยผมยอมเติมยัดเลยนะก็ช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันเลยแล้วก็เคลียร์ quest กันไปยาวๆกันนะดูแบบเพลินๆไปก่อนเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ทุกคนดูเลยจะได้หรือไม่ได้มาลุ้นกันนะเพราะว่าผมเคยมองโบมันเว้ยแต่สุดท้ายแม่งก็ดีอยู่นี่ว่านะไปดูจากช่องพี่ก่อนสุดหล่อสุดเท่มานะว่าเออมันก็ดีนะว่ามันยืนยิงโคตรไกลเลยขอโทษที่สบประมาทไปนะวันนี้มาให้พี่หน่อยนะไอ้น้องเจ้าบอสสุดหล่อเท่โอ้โหเจ้าบอสบอสอัมเพอร์ <laughs> ก็เคลียร์ quest ไหวชิวทุกคนทีมนี้ยังไงก็ชิวๆยาวๆกันไปเลยยังไงชัยชนะก็เป็นของเรานะขอย่ำย่ำย่ำไปที่เมกุมินหน่อยก็ชิวๆยิงไปฝั่งตรงข้ามเริ่มปล่อยตัวไม่ออกแล้วนะ combo ห้าเราก็สุดยอดสุดเท่สุดเจ๋งกันไปเลย และก็ได้เวลามารับ quest กันแล้วนะก็ได้ตั๋วมาสุ่มเพิ่มนะเนี่ยเหรียญตาประหลัดอำเภอผมเพิ่งมีไม่กี่อันเองพอเถอะเอ้ยยังมีของที่อยากได้อีกเยอะเลยแต่ว่า อืมมันต้องเลือกจริงๆทุกคนเพราะว่าถ้าผมเคลียร์อะไรก็เดี๋ยวเลเวลมันพุ่งกระฉูดก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งค่า F มานะอย่าลืม add กันมาเล่นนะ เดี๋ยวทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ให้อีกละการคลิปนี้นะกับตัวหลักตัวนี้เลย ขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆ ที่ add กันมาเล่นด้วยกันส่งให้ไปสุ่มกันไปก่อนไอตัวพวกเนี้ย ขอเอาแบบตัว ultra เหมือนเดิมเยอะๆเลย เอาไว้ย่อยนะครับผมตามล่ากบนะ ตัวต่อไปที่เราน่าจะปั้นน่าจะเป็นเฟรุนนะ damage ธาตุน้ำของเรามา และมาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว เจ้าบอสมืดก็นอกกฎหมายคนนอกกฎหมาย เอ้ยทุกคนดูดิ ยกเลิกมันตะก็ผมชอบตรงระยะยิงมันไกลมากทุกคน มาหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เอาไปสาม สอง หนึ่ง ลุย อืม มาไหม มาไหม ใครได้แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะอือคนนี้เล่นน้ำ ก็เกลือกันไปตาม step นะผมมารอบสอง รอบสอง ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้มาทรงสถิตใน ไอ ดี พี่เถอะไอ้น้อง มาเถอะเจ้าบอส เดี๋ยวจะปั้นขึ้น max ให้เลยถ้าเองมานะ เพราะว่ากบก็อีกไม่เยอะขาดไม่เยอะหรอก พี่ยอมเลยถ้าน้องมา มา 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 เรียบร้อย game over ก็เลยแค่โอกาสหนึ่งครั้งนะทุกคน ขอหน่อย ขอให้หน่อย ขอให้หน่อย GM ส่งมาเถอะ ไป step ไหนไม่รู้แล้วกดจิ้มจิ้มรัวๆแล้วตอนนี้ ไป ไปไหม พร้อมยังทุกคน ไป ลุย อืมยำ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 ผมจะคั่งแล้วนะ เพราะว่าตั๋วไม่น่าเลย เหลือแค่สิบห้าใบ มา เรียบร้อยครับผมโคนี่ก็ game over กันไปนะผม เดี๋ยวเราไปสุ่ม ไอ ดี อื่นของเรากันต่อเลย เดี๋ยวผมตัดแป๊บ มาครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับเลเวลป้ายเหลือง แปดสิบแปด เมกุมินลูกรักของเรานั่นเองนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีเกียร์โดนแน่นอนนะครับผม ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันไปเลยมา สี่สิบสี่ ใบจุกๆ จะได้หรือไม่นะเจ้าบอสตัวนี้นี่เอง ขอเถอะนะ จงสถิตแก่ ไอ ดี ของพี่หลอช้าอยู่ใหญ่ก็ไปกันเลยครับตัวแรกมา พูดได้คำเดียวเลยว่ามา มา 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 มาเถอะเจ้าบอสนอกกฎหมาย เปี้ยงเรียบร้อยครับผม โอ้โห รถไฟเลี้ยวนะตุ้มปูนอะปูนปูนไปกันต่อตัวที่สองไม่รอช้าเปี้ยง โอ้ ผมซีดเลยตอนเนี้ย มาเถอะโอ้สี่สิบกว่าใบมันก็เยอะอยู่นะ มาต่อ สาม สอง หนึ่ง พลังแห่งเพอร์ซิอุสสามสองหนึ่งไป <laughs> เฮ้ยเองจะไม่มาเลยเหรอวะ เฮ้ย bro มาหน่อยเถอะ ไปกันต่อ ยาวๆ โอ้ย เกรงแล้วเนี่ย ไป โอ้โห เรียบร้อย เหลือกันอีกยี่สิบสี่ตัวนะทุกคน เลขมงคลผมเลยวันเกิดยี่สิบสี่นะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดน โดนสักทีเถอะ ก็ส่งมาให้ไอดีเราหน่อย โอ้โห ก็ยังไม่มา เฮ้ย เหลือสิบเก้าใบแล้วทุกคนดองมาตั้งนานไอดีนี้ เฮ้ย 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 โชคดีได้เมกี้แล้วมันจะไม่มาอีกเหรอวะ แหม ก็ขอปั้นหน่อยกบ กบชมพูพี่เหลืออยู่น้อง โอ้โห หัวหน้ากะลาสีกระลงก้อง ปองเป้ง ไปกันต่อยาวๆ เพราะว่า มันก็มีแค่ตัวเดียวแหละ เดือนนี้ก็สุ่มๆกันไป ขอหน่อย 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 โอ้โห สิงโตล่าเริง ได้ใช้ไหมวะตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะผม ไปกันต่อที่ตัวสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็เจอกันใหม่อีกไอดีนึง <laughs> ไปกันต่อเรียบร้อยก็ game over ครับผมก็ เมกุมิน ตัดกันมาที่อีก ไอ ดี หนึ่งทุกคน ตอนนี้ก็พอได้ลุ้นอยู่ตัวเยอะอยู่นะ ฟรีเลนเกียร์โดนแน่นอนนะผม ไมกี้ก็ได้แล้ว เฟรุนก็ได้แล้วนะ ก็สวยๆกันไปเลยดีนี้ ห้าสิบห้าใบ ก็มาดิ ก็อยากรู้อ่ะ มันจะดื้อขนาดไหนวะเลทเนี่ย ก็ขอสักทีเถิดนะ ซัดกันไปก่อนเลยโลแรก เปี้ยง โอ้โห ยังไม่มา ต่อกันเลยโลที่สองรอช้าอยู่ใย หา มา เฮ้ย หายใจไม่ทั่วท้องหมดทุกคน ลุ้นไป อืม ก็อยากปั้นนะ อยากปั้นนะ ขอหน่อยเถอะ ไอ้ยะ เรียบร้อย เกลืออีกเหมือนเดิม ก็ไปกันต่อเลยแล้วกันอีก สี่สิบห้า ตัวของเรานะครับผม ก็ใครได้แล้วนะ อย่าลืมมารีวิวให้แอดฟังด้วยนะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเด็ดมันดวงขนาดไหนสำหรับทีมแบบป้ายลงป้ายเหลืองเนี่ย มีใครเล่นป้ายเหลืองเหมือนแอดเปล่า โอ้โห อย่าลืมนะผมชื่อ ซี นะ เรียกว่าแอด ซี นะจ๊ะ ก็ไปกันต่อโลนี้ เปี้ยง โอ้โห ก็ยังไม่มานะ ผมก็กดไปเลยชิวๆ วิ่ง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 โคตรวิ่งโคตรซิ่ง โอ้โห เฮ้ย จะมาจริงไหมเนี่ย อีกสามสิบ มันจะมาให้ไหม เกม ขอร้องละ เย็ดแม่ยิ่งขอร้องยิ่งแม่นี่ งั้นมึงมาสั่งแล้วเนี่ย มา มาเดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้อีกนะครับผม โอ้ย เหนื่อยใจว่ะเฮ้ย ดวงคนเรา เอ้ย ใช้ดวงไปหมดแล้วเหรอวะเนี่ย มาดิ โอ้โห แมชชีน โอ้ my god เฮ้ย มันจะไม่มาเลยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วโหยได้ตัวรีวิวแล้วขอแคปหน่อยนะทุกคน สักทีเถอะโอ้ย สวยๆเลยเว้ย ไอดีนี้ตัวเยอะแล้วว่ะ ไอดีนี้ตัวก็เริ่มเยอะแล้วทุกคน เลเวลก็ยังฟาร์มได้อีกเยอะเลย สวยๆ เดี๋ยวเราไปสลับใส่ทีม B กันดีกว่า เดี๋ยวจัดทีมใหม่ก่อน เอาไปแทนตัวไหนดีวะ แทนตัวนี้แล้วกัน เพราะเรามีร่างอันต้าแล้ว ยัดเรียงแสงมานี้ แสงมืดยัดเรียงกันสวยๆทุกคน โฮ้ย ได้แล้วเว้ย สักที ไอดีนี้ เจ้าบอสคนนอกกฎหมาย เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าขอสุ่มเกียร์ก่อน มาครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับไอดีตัวร้าย เก้าสิบห้า ของเราขอลุ้นบ้างนะ เจ้าไมกี้แม็กนะครับผม แล้วก็เจมมืดสุดหล่อเท่นะครับผม ทำร่างไว้แล้วนะ ก็ไปกันต่อเลย ขอแบบมาดวงดี พี่จะไม่ว่าน้องแล้วนะ เพราะว่าเราดวงดีไปแล้ว ตอนนี้เราก็ค่อนข้างสบายใจนะ อย่างน้อยๆได้มาสักไอดีหนึ่งนะ เอามารีวิวหน่อยละกัน โอ้โห สวยๆ พอได้ปั้นเปี้ยง โอ้โห ก็ตัวในตู้เลทนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวฟรีนะ เดี๋ยวก็สุ่มได้อีกเรื่อยๆแล้วกัน ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่มั้ง อีกตัวสุดท้ายท้อแล้ววะ แต่ว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ มาครับทุกคน สักทีเถอะนะ อ้าว โอ้โห เจมนักเวทเกลือครับผม ก็ไป ลาก่อนเจ้าไมกี้ ต่อกันด้วยไอดีตัวร้าย เก้าสิบหก ของเรานะครับผม ก็ได้ไมกี้มาแล้วนะ เดี๋ยวจะปั้นแม็กเลยนะ เดี๋ยวรอปั้นก่อน ตอนนี้กบก็น่าจะอีกนิดหน่อยนะ นี่สลับร่างได้แล้วด้วย แต่ยังไม่สลับนะตอนนี้ ไอดีตอนนี้ก็ขอให้ได้ลุ้นกับเขาหน่อยละกัน มา สิบห้าตัว สามครั้ง อย่างน้อยๆก็พอได้เสียว รอช้าทำไมไปกันเลย อืม ก็อยากได้เกียร์นะทุกคน ไอดีหลักเราอะขอให้ได้เกียร์หน่อยละกันนะ คลิปหน้าขอให้มานะ เพราะว่าน่าจะคุ้มสุดแล้วรอบเนี้ย จริงๆอะผมว่าผมจะรอไอ้แส้มังกรนะ แต่ว่ารอไม่ไหวแล้วอะ ไอดีเรามันต้องไปต่อนะ ก็เลยไม่รอไป รอช้าอยู่ใหญ่ ไอดีนี้ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะ ได้ตัวเดียวก็ยังดี กลับไปขอโผล่ในไอดีหลักหน่อยละกัน <laughs> ก็เกลืออีกแล้วนะ ก็ชินแล้วตอนนี้เกลือจนชินแล้ว มันมีอยู่ในตู้จริงใช่ไหม ก็จริงแหละว่าเราได้มาแล้ว โอ้ยทุกคนใครยังไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ขอโทษด้วยละกัน ของพี่มันสายฟรีว่ะ ตัวพวกนี้คือสายฟรีหมดเลยนะทุกคน ไม่เคยเติมสักกระบาทเลยนะ มีแค่ดีหลักที่เติมนะ ที่เหลือฟรีหมดจ้า มา โอ้โห แหกปากจนคอแหบ ก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย ก็ลาไปก่อนทุกคน เจอกันคลิปหน้าเปิดเกียร์จุ๊บๆ
และมึงก็อย่าไปแคร์วันที่คน hate on you Yeah ให้มึงมั่นใจตัวเองให้เหมือนในวันแรกอู้ Yeah รักษามาตร